จุนี่มีสิบหกดอก อุ้ย หลายกว่านั้น ทั้งที่ไทยพี่ก็มี อาทิโทปฏิเทปฏิโท ว่ะ จังได้มาใหญ่คักแท้ เห็ดป่านี่อ้วนคักอีหลีเด้ เติมกัน เกือบได้เต็มตาแล้ว มื้อนี้ยายก็สิมาหาเห็ดคือเก่า หัวก็มาหอดมาจอดรถ ได้กระตาแล้วก็สิย่างเข้าไปในป่า ป่าอยู่ข้าหม่องเก่านี่ล่ะ หาเบิ่งอีกก่อนมื้อนี้มันสิมีอีกบ่ เมื่อวานนี้ได้ดอกหนึ่ง มื้อนี้ซ่องมึง ลองเบิ่งดูมันสิมีบ่ เมื่อวานนี้อาจสิหาบ่เห็นเพราะมันยังน้อย โอ้ยนี่ได้สองดอกโอ้ยดินก็แห้งแห้ง ยานบ่ออกอีกอยู่ดอกเห็ดก็ได้ ดินก็แห้งว่าซั่น ดินก็แห้งไวไว นี่ เมื่อวานนี่ก็บ่เห็นแล้วเพราะว่ามัน ใบ ใบยูคามันหลาย มันเลยบังไว้มันบ่ค่อยเห็น มันก็ได้เท่านี้ละมื้อนี้ ต้นนี้ได้ดอกหนึ่งอ่ะสองดอก โอ้ มันสิมีโอ้ยจนว่าใหญ่จนว่าเฒ่า ยายก็บ่ค่อยเห็นดอกนะ โอ้ยตาย แต่ว่าแข็งแข็งดอก บายบ่บ่เปื่อยเลยเด้นั่นเห็นบ่ บายบ่เปื่อย บ่อัน นั่นยังแข็งแข็งอยู่บ่น่มบ่เปื่อยอิหยังเลย เดี๋ยวค่อยไปปาดขาทีหลัง มีแค่ดอกเดียวมองนี่ ว่ามันสิออกอย่างขนาด โอ้บ่มีจ่อย มันตกมาบ่ซ้ำอีกก็เลย แห้งไปเลยดินก็ได้ มันก็ได้ซ้ำนี่ เอานี่ได้เห็นดอกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ดอกเดียวของสิเนาะ นี่ ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าเห็นดอกเดียวเท่านั้น แก่ทั้งนี้ล่องเมืองวังหันออกดีดี ตาเก่านี่ล่ะ มันสิออกบ่มือนี่ โอ้ยออกกะห่างๆเนาะ นี่ได้ดอกหนึ่ง บ่ออกหลายๆเป็นหมู่เป็นหมู่คือวังหัน เนี่ย เห็นว่าสิเฒ่าแล้ว แล้วก็พอดีแกงหั่นล่ะเรียกเบิ่ง โอ้ยนี่ดิ โอ้ย ปาดโทดอกมันจะมาใหญ่ค่ะ พ่อเธอเดี๋ยวก็ใหญ่โลดเนาะ นี่แน่ นี่แน่ลูก นี่แน่โอ้ล่ะ ล่ะ ล่ะ นี่สองดอก สองดอกจังได้มาใหญ่คักแท้ เห็ดป่านี่อ้วนคักอีหลีเด้ อ้วนอ้วนอ้วน ตะวังออกห่างๆงวดนี่ บ่ค่อยออกหลายเต็มป่าคือวังหัน ไปซอขาที่หลัง หาเบิ่งเลาะนี่อีกก่อน เอานี่ได้ดอกหนึ่ง เก็บเกลือเก็บเกลือ อุ้ยมันมันดอกหนึ่งซะมาหลายอยู่ ที่ลูกพร้อม ที่ลูกน้อยๆพร้อม โอ้ได้เห็ดสองสามหมู่ละมือนี่ คักแล้วคักแล้วดีใจอย่างใหญ่ใหญ่ กระตา หาเบิ่งอีกก่อน หาเบิ่งอีกก่อนเธอมี เบิ่งใบยูคาพูนๆหม่องนี้ดู ต้นนี้ได้ดอกนึง อืม ได้อยู่เปกันอีกแล้วดอกนึง โชคดีจักหน่อย แต่ยายก็หาไปอีกเลาะนี่ล่ะ เลาะนี่แต่เก่าถ้ามันมีอันหมู่นึงแล้วมันก็สิมีอีก หาเบิ่งก่อน คงสิได้เติมกันบ่ มื้อใดก็มาลุ้นแต่เห็ดป่านี่ ยามเก่า ฝนตกก็เคยได้ มาลุ้นคือเก่า หาเบิ่ง คันมันเกิดแต่มื้อนั้นมื้อนี้มันก็สิใหญ่เฒ่า เลยต้องมาหาทุกมื้อ โอ้นี่เด้อยู่แต่กะตาค่ะจะแม่นบ่เห็นเนาะยายก็ได้ นี่แน่ อยู่ไปเกี่ยวมาดอกมาอยู่กับแต่กะตานี่ ดอกสีม่วง คันยังเป็นสีม่วงอยู่แสดงว่าบ่ทันได้เฒ่า จุนี่ได้ห้าดอก ดอกบ่ทันใหญ่ ถิ่มใส่กระตาไว้ก่อน ดินก็แห้งแห้งดอก อันนี้ดีดอกนึงอยู่แปะกระตาคือเก่า อุ้ยสะมั่วเหยียบน้อ สิแล้วคันดอกน้อยๆได้แล้วยายก็บ่ค่อยเห็น ดอกใหญ่ๆค่อยเห็นเพอเวอเพเว เนี่ย โอ้ได้หลายเติบแล้วตัวพี่น้องมึงเนี่ย เฮ้อ คักแท้วะ หาเลาะนี่หาเลาะนี่ลองมึงก่อน ทรงสิมีอยู่ดอก นี่ดอกนึง อืม โอ้มันก็อยู่ใกล้ๆกันนึงตัวละเนาะ ใบใบยูคาก็หนาหนาหล่นลงมา ถ้ามันบ่ใหญ่อีหลีมันก็บ่ค่อยเห็น หลายหายูคาหลายใบหลาย ยายก็เกี่ยวไปง้อมาก็มาหากระตาเอากระตาตั้งไว้ก็ไปหาซอก กะบ่มี ทรงสิบ่ออกหลาย งวดนี่ โอ้ยมาหาอยู่กระตาก็เห็นอีกดอกหนึ่ง ดอกบ่ทันใหญ่ ย่างไปทางพีก่อนลองมึงก่อน ทางนี้มันคือสิเบิดแล้วล่ะ ออก ออกหน่อย <coughs> ฝนบ่ตกหนักคือวังก่อนหั่น เลยออกหน่อย เดี๋ยวไปถ้ามันมีกันก็เป็นพูนๆขึ้นดอกใบไม้สิเป็นพูนๆขึ้น แล้วก็เคลียร์เบิ่งก็มี ลางเทื่อก็บ่ได้เคลียร์ดอก มันเห็นดอกโลด โอ้ยนี่เด้หมู่หนึ่งแหม โอ้ยมันสิออกแต่มื้อที่แรกพุ่นน่ะมันใหญ่ปานนี้ ใหญ่ปานงวดก่อนที่ยายอั่นเห็นแต่พุ่นน่ะ นี่ โอ้ย ไปตื่มกันต้นหมู่หนึ่ง หมู่นี่มีจักดอกวะ สองสามสี่ห้าหก หกดอก หมู่นี่มีหกดอก อืม อันถ้ามันบานคักหลายมันก็บ่เป็นสีม่วง มันสิเป็นสี คือสีคือใบอันใบยูคาแห้ง นี่อันมันบานบ่คักปานใดมัน ยังหนุ่มอยู่มันสิเป็นสีม่วง อุ้ยนี่เด้หมู่หนึ่งน่ะ อุ้ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วเห็นโอ้ย สะอ่อนเด้เฒ่าแล้ว บ่เฒ่าปานใดดอก พอได้อันนั้นอยู่ เก็บได้อยู่ซ้ำนี่แข็งแข็งดีอยู่ แต่มันเกิดมากับฝนบ่ทันตกโอ้ย หมู่นี่มีห้าดอก ได้หมู่ละสี่ห้าดอกจั่งซี้มันก็สิ ได้ไวอยู่นะ ตาหน่อยยายก็ใกล้สิครึ่งตาแล้วเด้ หม้องนี้มีสองหมู่ แต่หม้องละหมู่สองหมู่ เอาอยู่ที่ดอกนึงแหม นั่น เห็นจากหม้องเก่าบ่ได้ตัวนี้ ต้องเห็นรถ เห็นคือเก่านี่หม้องเก่าเลาะเก่านี่ละ มีสองดอก หมู่นี่มีสองดอก โอ้ยนี่เด้หมู่นึงแตะกัน โอ้ย โอ้ย มันคือคักแท้วะ หมู่นี่มีจักดอกวะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หมู่นี่มีเจ็ดดอก ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดดอกเก้าดอกคนตัว ว้าย เติมกันเอาไปเอามาสิเต็มตาได้นี่ยายมื้อนี้ เพราะว่ามันบาน มันได้หลายๆมันบ่หนุ่ม เหมือนถ้ามันบ่บานยายก็บ่เห็นคือเก่า ตัวน่ะเห็ดยายได้ครึ่งกระตาแล้วเด้ มีแต่ดอกใหญ่ๆหนาๆอ่อนซ้อน เดี๋ยวยายสิหาไปอีกจักหน่อยก่อน บ่ทันได้สวยปานใดดอกสิ หาไปอีกก็สิบ่ได้นั่นเติมกันอยู่บ่ ส่องซอยเด้อผู้ใดก็ได้ หาซอยได้เห็นบ่ โอ้นี่ดิ บานเพ้อเวอร์อยู่นี่ดิ บานเพ้อเวอร์แต่ว่าบ่เฒ่าดอก นานนาน อาจจะได้บ่ยากตัวนี้ อันนี้จะดอกว่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า จุนี่มีเก้าดอกหมู่นี่ โอ้นี่ดิดอกหมู่หนึ่งแหม่ อืมมาสั่งนี่แท้น้อโลดนี่ หมู่นี่คือหมู่ใหญ่แท้ นี่ไง หมู่ใหญ่ใหญ่หมู่นี่พุดะ ปาด เห็ดอันปลานี่มัน เวลาออก ออกหมู่ใหญ่ใหญ่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก โอ้สิบหกดอก จุนี่มีสิบหกดอก อุ้ย หลายกว่านั้น ทั้งที่ไทยพี่ก็มี อาทิโทปฏิเทปฏิโท ว่ะ สะอ่อนซ่อน สะอ่อนซ่อนจุเห็ดอุ้ย อุ้ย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  ยายได้เกือบเต็มตาแล้ว คิดว่าสิเมื่อแล้วล่ะ คือยังส่งสิเบิดแล้วล่ะติ คือส่งสิบ่มีแล้วล่ะ เอา เอาเห็นอยู่นี่ดอกหนึง โอ้ยว่าสิเมื่อก็เลยเห็นซะก่อน หันได้นั่นเก็บเอาซะก่อนเถาะ ดอกเดียว โอ้ยมีลูกนำพร้อม มีลูกมีลูกมานำ น้องน้องมันเป็นลูก มีลูกมานำดอกหนึ่ง เป็นสอง ว้าย เติมกัน เกือบได้เต็มตาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เต็มตาเอาลองหามันอีกสักก่อน บ่ทันในเมื่อก็ได้ดอก เอานี่ดิ ว้าเกือบเอากระตามาเต่ง สีคือใบไม้อะไรก็บ่เห็นมันไง แม่ อุ้ยใบไม้ก็ตึงบัด ที่แรกมันต้องรุ่นที่เราย้ายเขาจังเห็น รุ่นเกือบเฒ่าพี่แล้ว ยายตาบ่ดีบันไดยายก็บ่ใครเห็นพุ่นน่ะ จุนี่มีสามสี่ดอก ได้ดอกใหญ่ๆจังสิก็เต็มตาไวๆเด้ อืม เก็บใบไม้ออกจักหน่อยก่อน อุ้ยใบไม้มันมันมันหนาเนาะมันบ่เห็น จะเห็นแต่ จะบ่เห็นอีกจักดอกอยู่บ่ ตื้มกัน โอ้โอ้ เอา เอาอย่าแปะกระตานี่ดิ กระตาตั้งไว้วาดบ่แม่นเหยียบแล้วบ่หั่น นั่นแน่ คือน้อมแอกแหลกอยู่จั่งซี้ โอ้ยประเทศไทยแม่นเอาตีนมาเตะเอา แม่ โอ้ยนี่ได้ดอกหนึ่ง ตรงนี้มีสามดอก ตรงนี้มีสามดอกดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกนุ่มๆอยู่ ตีนเตะไปเนาะบ่เห็น เตะหาเตะใบไม้ออกแล้วเห็นดอก ก็จังเห็นดอกเห็ด ได้ซ้ำนี่ละตี้มือนี่ยาย มาเต็มตาซ้ำ นี่ซ้ำ ทำเห็นละ แต่ซ้ำนี่หังมีแต่ดอกใหญ่ๆเห็ดยายมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้ บ่ดอกหน่อยได้เห็ดปลานี่ดอกหนาดี ได้สิเมื่อก่อนบาด ยังถือเห็ดไปใส่รถก่อน บานก็หลายหลาย เห็ดบานมันเลยได้หลาย ดอกนี่นะก็มูที่สุดใน ในบรรดาเก็บมือนี่ หักขาออกก่อน ดอกใหญ่ใหญ่หนา หนาอีหลี ป่านี่สิขี้ดินดีอยู่ ดินสมบูรณ์อยู่ เพราะว่าดอกเห็ด ดอกหนาแหม ดอกนี่ ลองดู พูดอะ ดอกเห็ดจังไดมาดอกใหญ่ค่ะ พองเป็นอันจุ่มหลาย ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม เพราะฉันบ่ได้หลายปานนี้ที่มันหลายออกหลาย แต่ละจุมันจุใหญ่ ดอกนี่ก็อ้วนอ้วนใหญ่ๆ หน้าใหญ่เห็ดดอกใหญ่ ดินมันสมบูรณ์ดี ดินดี ดินอุดมสมบูรณ์ ที่ได้ไปลวกไปขายหั่นล่ะ กับอันนั่นก็ได้ใส่ตู้เย็นไว้ ดอกก็ยังแข็งๆอยู่นะ ทิ่มไปก็บ่มุนเด้เนี่ย ต้มล้างดีๆแล้วก็ใส่ถุง ขายให้พ่อค้า พ่อค้ามาซื้อเอานำของชาวบ้านที่เขาเจ้าไปเก็บปลาใหญ่พุ่นล่ะ เขาเจ้าก็ได้อยู่ หมู่บ้านเขาเจ้าก็ได้ ของยายบ่ใครออกหลาย งวดนี้ ดอกเห็ดมีแต่ดอกอ้วนๆ ดอกบ่บ่น้อย ดินก็ทรงสิดีอยู่ดอก ดอกนี้มีสามอัน สามอันก็อ้วนๆ แต่อันอ้วนๆ มื้ออื่นยายก็สิมาเก็บเบิ่งก็คือเก่า เผื่อมันยังเหลือเหลืออยู่ คันได้ คันมีดอกส่ำนี้มันก็สิบ่ค่อยเฒ่า ฮอดมื้ออื่น ส่ำนี้แกงแซ่บ ยำปุดปัดปุดปัด แกงใส่น้ำยานาง ต้มจืดๆซะก่อนเด้อยังแกง ว่าซั่นนี่ขม เอา ผู้มักขมเขาเจ้าฮอดบ่ต้มลวกแล้วก็แกงเลย ว่ายายมันกินบ่ได้แล้วคันบ่ต้มให้มันจืดซะก่อน มันก็สิบีออกซะก่อน เฮ็ดจั่งใดก็ยังออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มคักปานนี้ จุ่มหนึ่งสิบกว่าดอก ออกหลายๆคือหันโอ้ย เอาเมื่อบ่เบิดแล้ว งวดนี้ฝนบ่แห้งปานใด